ช่วงนี้อากาศทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ สำหรับทางยายสิทธิ์อยู่นะคะอำเภอภูเรือจังหวัดเลย พี่น้องซอยเบิ่งบรรยากาศข้างหลังแหน่ขาวๆน่ะคือหมอกทั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง หมอกล้วนๆขณะนี้บ่ายสองโมงนะคะ อากาศดีๆค่ะมื้อนี้ยายสิทธิ์มานั่งเว้าเรื่องราวน้องยูกิไหทองคำคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นนะคะยูกิไหทองคำค่ะ กับฉายาแม่เสือสาว กะว่ามันคักแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ฉายาใดกะว่ามันเลิศแฮงแล้วล่ะสำหรับยูกิค่ะ ช่วงนี้อิหยังก็ฉุดบ่อยู่ค่ะสำหรับยูกิ งานปัง งานหลายงานล้นมืออีหลีค่ะสำหรับน้องยูนะคะ เก่งมากๆสำหรับยูกิไหทองคำ ล่าสุดค่ะฉายาใหม่ที่เพิ่งได้รับ นั่นก็คือยูกิวิกแตก พี่น้องเอ้ยก้อนหนานั่นนะคะก้อนมือว่านมือก้อนตัวค่ะมือก้อนนะคะ แสดงอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่พี่น้องเอ้ยวิกแตก มามือคืนนี่อีกค่ะ งาน อ่าประเพณี ออกพรรษาค่ะอยู่ที่ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย พี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่ บ่คาดคิด นั่นก็คือสั่งย้ายสังกะสีขยับสังกะสีออกขยายวงกว้างออกวิกแตกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้นะคะยูกิไหทองคำของเฮาคือ พี่น้อง เคยเห็นตั้งแต่หมอลำหมอลำวงใหญ่ๆแม่นบ่ค่ะหมอลำเรื่องหมอลำวงใหญ่น่ะเวทีใหญ่ๆน่ะคนล้นสังกะสี จังซี่ก็ถือว่ายัง ตื่นเต้นแล้วเนาะค่ะแต่นี่ค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งคนผู้เดียวแหมมาเบิ่งมาเบิ่งแค่ยูกิไหทองคำแหมค่ะแล้วก็กับทีมงานของยูกิแบนด์นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นหมอลำวงใหญ่ คนล้นสังกะสีค่ะพี่น้องค่ะ ถือได้ว่ายูกิของเฮาสุดปังสุด เฮงอีหลีปังอีหลีแล้วก็เลิศแฮงอีหลีค่ะ ไม่มีอะไรที่จะฉุดยูกิอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะมาเบิง คอมเมนต์ ที่ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องยูกินะคะ สุดยอดมาก นี่แค่ศิลปิน คนมาเบิงเต็มสังกะสี ซ้ำนี่ คนมาเบิง ขออภัยค่ะ ตอนนี้เริ่มเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแล้วศิลปินเดี่ยวอย่างหนู ถูกปากยุคนี้พัฒนาไปเรื่อยๆสู้ๆว้ยว่าสั่นค่ะ ก้าวไปเรื่อยๆให้เหมือนพี่ลำไยนะครับ สิค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี มาให้กำลังใจน้องยูนะคะ บอสยูสุดปังมากๆค่ะตอนนี้บอสยูเป็นนางเอกหมอลำดังไปทั่วโลกแล้วรออายุสิบแปด สิบเก้าเวทีจะลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ ยังปล่อยไม่หมดนะคะแม่แม่คะ และจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังค่ะ กับนางเอกพันล้าน อือหือนี่คืออ่า เอฟ ซี เขามาให้กำลังใจนะคะ พี่น้องคะต่างความคิดเห็นเมื่อคืนนี้ภูมิใจกับน้องมากเลยค่ะ ดูแล้วน้ำตาสิไหลว่าสั่นค่ะ คนหลายๆค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องถือว่าเป็นอีหยังที่แบบเกินคาดสำหรับยูกิไหทองคำการพัฒนาโตการว่างโตการหยังของน้องค่ะ ผู้ใดเห็น ผู้ใดก็หลงรักบ่มีหรอกค่ะ ผู้ใดเห็นยูกิแล้วเบิ่งเทียเดียวแล้วสิบ่อยากไปเบิ่งอีกค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ายูกิไหทองคำมาแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อแม่พี่น้องไผสิอดได้ค่ะพี่น้องค่ะว่าสิไปเบิ่งน้องยูน่ะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับยูกิไหทองคำค่ะ เป็นศิลปิน เอิ้นได้ว่าอยู่เทิงเวทีน่ะ เป็นนางพญาไหมพี่น้องเอาว่าคือยายบ่ค่ะ แต่งตัวขึ้นไปแสดงบนเวทีนี่โดดเด่นเป็นนางพญาเป็นเลิศอะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้พัฒนาการของยูกินี่โกอินเตอร์ยายสิทธิ์ว่าคือประมาณว่าเทียบชั้นกับดาราต่างประเทศได้เลยอะค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะ ถือว่าเป็นศิลปินคนไทย คนอีกคนหนึ่งที่ถือจับตามองเป็นอย่างมาก ว่าแต่ละมือแต่ละมือน้องพัฒนาการไปหลาย แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่า รอให้น้องอายุสิบแปด สิบเก้าบรรลุนิติภาวะก่อนนี้หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก่อนนี้นะคะ การแสดงของน้องก็ต้องเต็มที่ มีหยังอีกมากมาย มีของอีกมากมายที่ยูกิไหทองคำบ่ค่อยได้ปล่อย พี่น้องขารอชมตอนต่อไปว่ายูกิไหทองคำของเฮาสิมีอีหยังพัฒนาการอีหยังแต่ละมือแต่ละเว้นของน้องค่ะ คือบ่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผิดหวังแล้วก็บ่เบื่อบ่เบื่อในการที่สิไปเบิ่งน้องยูกิเพราะว่าแต่ละงานแต่ละวิกแต่ละหม่องยูกิมีเซอร์ไพรส์ทุกงาน คือมีอีหยังปรับเปลี่ยนนั่นแหมพี่น้อง ปรับเปลี่ยนทุกเวทีก็ว่าได้สำหรับน้องยูกิอ่าตามที่เฮานำเบิงตามที่เฮานำเฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังน้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คือบอกได้ว่ายูกินี่บ่บ่มีหม่องเทียบค่ะ เก่งอีหลีบ่ได้มานั่งอวยนะคะ ต้องไปเบิ่งด้วยหูด้วยตา บางคนใต้คอมเมนต์ เอฟ ซี ยายสิทธิ์นี่ก็มีบอกว่า บ่สมสมแล้วกับยายที่ยายบอกว่าน้องยูมารยาทดีน้องยูอัธยาศัยดีน้องยูน่ารัก ค่ะก็มี เอฟ ซี เขามาตอบคอมเมนต์ให้ บอกยายสิทธิ์คือกันค่ะว่า สมซาสมลือเพิ่งจะเคยเห็นน้องเป็นครั้งแรกหลงรักนางเลยพะนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพูดถึงศิลปินนะคะหมอหมอร้องหมอลำพูดถึงศิลปิน อ่าลูกทุ่งอย่างยูกินี่ก็ถือว่าเป็น ศิลปินหมอลำอินดี้ก็ว่าแม่นเนาะค่ะร้องได้ร้องได้ ทุก ทุกแนว ทุกแนวเพลงยูกิลำได้ร้องได้ฮอดเพลงไต่เพลงเขมรได้เบิด ค่ะ เก่งอีหลีพี่น้องต้องยอมรับในจุดนี้นะคะสำหรับยูกิไหทองคำมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์กะ มานั่งเว้าเรื่องน้องยูกินี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่าน้องยูกิกับฉายาใหม่ ยูกิวิกแตก ช่วงนี้เอาบ่อยู่ค่ะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่สำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็ฝากอีหยังไว้ให้พ่อแม่พี่น้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะว่ายูกิไหทองคำของเฮามีอีหยังพัฒนาการอันใดเพิ่มเติมอันใดแต่ละเวทีแต่ละวิกนี่มีหยังเซอร์ไพรส์พ่อแม่พี่น้องอีกอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ